ถ้าเวลาคนเราตายไปสู่โลกภายหน้าเนี่ย พญายมราชจะถามว่า ใครเป็นใหญ่ในโลกสาม คือท่านทั้งหลายจำคำนี้ไว้ตอบว่าพุทโธ เสฏโฐ ติโลกัสสมิง พระพุทธเจ้าประเสริฐสุดในโลกสามตอบอย่างนี้ก็ได้หรือตอบเป็นบาลีว่า พุทโธ เสฏโฐ ติโลกัสสมิง พระคาถานี้ ที่อาตมาได้ใช้มาอยู่ตลอดเนี่ย พระไพศาลก็บอกว่านี่แหละ เป็นคาถาที่ปิดประตูประตูจตุรอบาย หมายความว่า นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน สี่ภูมินี้ คนที่ได้ท่องพระคาถานี้อยู่เป็นนิจ บตกนรกจะบ่ไปสู่ที่อบาย นรกหนึ่งเปรตหนึ่งอสุรกายหนึ่งสัตว์เดรัจฉานหนึ่งจะปิดประตูจตุรอบายอบายทั้งสี่เนี่ยปิดไว้เลย